เปิดชีวิตจริงทำไม Joe Girard ถูกไล่ออกจากงาน สี่สิบ แห่งแต่กลายเป็นเซลล์ขายรถคนเดียวที่ลงกินเนสบุ๊คครับ Joe Girard ไม่ได้เกิดมาพร้อมความสำเร็จแต่กลับต้องเผชิญชีวิตที่ยากลำบากในวัยเด็ก เขาเติบโตในครอบครัวยากจนในเมืองดีทรอยต์สหรัฐอเมริกา โดยช่วงวัยรุ่นนะครับ โจได้ออกจากโรงเรียนเพื่อช่วยครอบครัวหาเลี้ยงชีพ แต่ชีวิตกลับเป็นสิ่งที่ท้าทายขึ้นเมื่อเขาโดนไล่ออกจากงานกว่า สี่สิบ แห่ง ทั้งเป็นเรื่องจากความไม่เหมาะสมกับงานและปัญหาส่วนตัว ในวันที่หมดหวังนะครับ เขาตัดสินใจลองสมัครเป็นเซลล์ขายรถยนต์ดูครับ แม้จะไม่มีประสบการณ์โจก็คว้าโอกาสนี้ได้ด้วยความเชื่อว่า ถ้าคุณไม่ลองสู้กับอุปสรรคคุณจะไม่มีวันค้นพบว่าตัวเองมีศักยภาพแค่ไหนครับ ด้วยการพัฒนาทักษะการสื่อสารที่ลับลึกและการใส่ใจที่แท้จริง โจมีวิธีพิเศษครับในการเชื่อมโยงกับลูกค้า เขาส่งการ์ดขอบคุณวันเกิดและวันสำคัญถึงลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความใส่ใจและกลายเป็นลูกค้าประจำที่แนะนำลูกค้าใหม่มาให้เสมอ โจใช้กลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่มุ่งเน้นความสัมพันธ์ระยะยาว ส่งผลให้เขาขายรถได้มากถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คันในปีเดียว และรวมทั้งหมดกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คันตลอดชีวิตการทำงานครับ จนได้รับการบันทึกใน Guinness Book ในฐานะเซลล์ขายรถที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก แรงบันดาลใจของโจนะครับอยู่ที่คำพูดว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณทำเพียงแค่ครั้งเดียว แต่มาจากสิ่งที่คุณทำซ้ำๆด้วยความมุ่งมั่น ชีวิตของเขานะครับสอนเราว่าแม้จะเริ่มต้นจากศูนย์ แต่ด้วยความพยายามและการเชื่อมโยงความสัมพันธ์อย่างจริงจัง และจริงใจความสำเร็จนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับทุกคน
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วย สวรรณาจาระเน่เคลลาเจนวอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ